พักเงี้ยได้มันพอคึกหนอข้าวข้าคิงมาคำได้เป็นพักปึกค่ะเออเป็นพักปึกค่ะเออเป็นหัวพักปึกแกงค่ะเออ
ชื่อว่ามีค่ะล่ะ
เออมันเงี้ยจะว่าปึกเอานั่นค่ะเยอะว่ามันเงี้ยจะปึกเองค่ะวัวเงี้ยก็ปึกค่ะเออก้านเงี้ยก็ปึกค่ะเออนี่ยิ่งเงี้ยก็เป็นปึกค่ะเออ
ชุมยาวชุมยาวเช็คชักเทหาชุมดีเดียวกำในในสวนหาตั้งห้องสอนเป็นพักฝึกตั้งสวนเนื้อจึงห้ามคุกจะได้จึงห้ามคุกจะได้หนอชูหนอคือว่าคือเผื่อมาช่วงพักฝึกกับพักเงี้ยไปไหน
เออพักเงี้ยขนาดมันพักปึกค่ะเออ
อ๋อหนอพักเงี้ยเนี่ยพักปึกเอาเมื่อค่ะละเอาเมื่อค่ะละเอาเมื่อค่ะละ
อ๋อมีเนี่ยมีเกลือมีหัวมีจองตัวได้ค่ะเออ
อ่าเอากำตอดหากันก็ได้ค่ะยะถ้าวันนี้ว่าคือเขากันได้มีกินบ่เหลือคือกินบ่เชียงค่ะยะสักเชหลงเอาเมื่อค่ะละ
ย้อนหน่อยย้อนให้หน่อยย้อนมือเอาค่ะเนาะ
เออเอามือค่ะละ
อ่าก็ใครก็ไปมองไงเนาะก็ใครก็ใครมือให้ไอ้ข้ามือฮะเนาะ
อ๋ออ๋อให้อันโจ้มือค่ะละ
เฮ้
ลงกว่าเตียง
เฮ้ยหลานนางฮะ
อ๋อ
ลาเบียวฮะลุง
อ๋อแล้วก็รับยาขึ้นเปลี่ยนเอาค่ะปอลงเออ
ตัวโคแหล่ไปน่ะลุงตัวโคแหล่ไปน่ะลุงว่า
ไปห่างค่ะ
ไปเออ
น้ำมันคนจึงว่าปลาเมมงเมามือสุกอ่อนเก้าเตตัวโกแพ้สังขาเตตัวโคไปหัง
เออน้ำมันคนปลาไข่เมาก็เจ๋เมากว่าเมื่อสุดอ่อนก็ตกโคไปซ้อมก็เป็นเอาเกาหลีเอามาเลยมาเลยเฮ็ดได้
ตกควงยินย้อนหางคาในปอลุง
ก็ย้อนลงมาเยย้อนลงมาเยาไหนย้อนไหนเยา
อ๋อย้อนแข้งค่ะอยู่
เออกำกว่าย้อนกว่าคือไอมาย้อนเอากว่าทราบเพียงช่างอ่ะ
อ๋อปนักข้างดีๆจะลำหางค่ะอยู่
จะลำสั่งจะลำสั่งมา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 มือกำเดียว
ปัดออกมาไหม
ไอ้น้อย
อ๋อ
มาดับฮะ
รับมือรับมือค่ะตั้งคืนน้ำลืมตัวของค่ะ
เฮ้ย
ยังค่ะ
มาเอาเลย
เอายังค่ะ
เอาเสียงเหรอมก
เสียงยังค่ะ
เสียงมาดูลาเออ
เสียงมันดูลาข้างไหน
เออ
เอาค่ะ
มาหมดดิฮะ
เอายังค่ะ
เสียงใจข้าเออ
เอาค่ะ
มาหมดดิเตี้ย
เอายังค่ะ
เสียงลูกเสียงเมีย
โอ้เอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าการกินออกมามาเฮ
อายเกาฝันมาเมื่อไก่เฮียงมั่มอังเอา
อันใดค่ะ
เมื่อกะว่าเชียงมาลูหลานมามั่มเอาละ
เออนี่จึงไปเอาสักว่าหลูหลาข้าจะเอาอย่างข้า
เมื่อกะว่าเสียงซ้ายข้าลูก
เสียงใต้ข้าก็มันชังสูงให้ข้าค่ะอยู่มันมุนเป็นที่ขมุนขมุนออกเอาค่ะเยิงโกมาขี่ข้อข้าเออข้าเออเอาข้า อันจะว่าเสียงลูกเสียงเมียนี่เอาข้าเออ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยันเอาพี่โป้เลี้ยงเอาไหนค่ะเนาะเขาพ่อเป็นเงินเตียนยี่นางก็เป็นเมียพี่ก็เป็นผัวเขาพ่อสู้หนูกับวันตามมือหน้าถาข้าวไปเสียกรรมที่ค่ะเนาะ
เออเดี๋ยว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 
เอาคือเงินมือไปเอาเฮ้ กำชิงอยู่อยู่คือมือเมียถามอ่ะ จ่ออะไรอยู่ที่ไหน
ไรเมื่อแข่งตายละ
ชูก็ไล่อ่ะ ลูกเลี้ยงห้าเออก็ว่า
ไล่เถียวมันเด้อ
น้ำได้วางบุญได้ถามชูเลยมันแข่งตายมันแข่งตายว่าพี่ก็
เมื่อไกลก็ว่าเขาโกมไล่คือเดไล่เขายังมีอยู่สุขให้มันเลยล่ะ การสิบการก็ไม่ลืมลูก
ควายกลมเลยตอบมันเปืนนะเอ๊ะเท่ากับเท่าเปียกไหน
ว่าเท่าเปลี่ยนหลายยังมีดอกหังเท่าไรขวัญนี่นะเมื่อก่อน
จู เอาเมียนคืนมือไหม ยอกำในคุณเหลมังสาปา อันมีเมก็เลยตั้งเก่าผมเชย่อยยวนเยา กามาในขึ้นหน้าทบเมียนขึ้นหน้าทบเมียนเช็ดจ่าเจ้าปานกวานหือจางเตียงลอยตัวติดไว้น้อย อันร้องก็สูงเอาคืนมือมันหนังไหม น้องหญิงอ๋อ น้องน้องหญิงยามนี้ผัวปีนี่พ่อข้าปีเออ ก้อยกับปีนี้ความสองสามข้อปีติลัดในเฉพาะน้องจ่องใจถ่อมกามปีอ๋อถ่อมอ้อถ่อมอ้อความถ่อมกามปีเอาแต่ถ่อมกามเผยค่ะตั้งแต่ตั้งตัวชุติมาเอาปีเฮ็ดผัวใครยังจุกกระวังแต่สู่เชียงเชียงใครยาดัดวันคาลู เออการนางยิงไหนปีว่าการนางยิงไหนเฮ็ดหนังแมวเสือไปเฮ็ดหนังแมวน่ะ เฮ็ดหนังไก่อย่าเฮ็ดหนังไก่น่ะ เฮ็ดหนังหมาเสือไปเฮ็ดหนังหมานางเออปีว่า เสียนใจดีเออปี อ๋อเสียนจ้าได้เสียนเจ้าค่ะเออปีปีรัดก็ขยำหู้ขยเอิง เฮ็ดหนังแมวอ่ะอย่าเฮ็ดหนังแมวอ่ะไปเอียงค่ะล่ะ เฮ็ดหนังมาอย่าเฮ็ดหนังมาเอียงค่ะล่ะเฮ็ดหนังไก่อย่าเฮ็ดหนังไก่เอียงค่ะล่ะปีเออขำหู้อ๋อพ่อไปหู้ปีเตลาดเออปี เฮ็ดหนังมาอย่าเฮ็ดหนังมา เพราะว่าในจึงเฮิรนเฮาในเฮาได้ใกล้ปัดเหมือนเจ้งหางมากะไก่ กะไก่ อย่าไปปัดมันหก เป็นหมาเฮาได้จ้องเฮิรน เป็นหมาอะไรแขนเฮิน อย่าไปเฮ็ดหนังหมาอย่าไปกาเขาเฮินเปิ้น อย่าไปกาแก่เฮเฮินเปิ้น อย่าไปย่าย่ากาเฮินเปิ้น กำกำอย่ากาเฮินห่วงอย่ากำกะอย่าเลี้ยงกะอย่าอย่าไปกะอย่าห่อเฮินจาน เพราะเฮ็ดเจ้าหมาหมาไม่น้องล้มยานแท้เป็นเป็น เฮ็ดหมาก็มึงอย่าเฮ็ดหนังหมาเฮ็ดอย่างหมาต้องเฮิน เฮ็ดหนังหมาต้องเจ้าต้องผัว พวกผัวเคินมาก็ฮับถงปลาเฮ็ดอย่างไหนเออนางเออปีมาหนาหมากูได้มันจองเฮิน มันกว่ากูตากูตีไหนเออนางเออปีอย่าไปเฮ็ดหนังมานมันนั่นอย่าไปเฮ็ดหนังมาหมาลืมเฮินเขาเฮ็ดหนังหมาต้องเฮินเออ อ๋อจอมใครเอาเฮ็ดหนังไก่มาเฮ็ดหนังไก่ค่ะลูกเฮ็ดหนังไก่นายอย่านอนเจ้า เขาลูกเจ้า เขาใกล้ใกล้ ไก่ได้ตัวได้กินก็ตัวได้ขี่ตัวใหญ่กินก็ตัวใหญ่ขี่อำเรือเขาอยู่ในเป็ดเขาสันเขายังขี่ให้ได้กินชักกินเม็ดเราที่คือเปิ้งเข้าเปิ้งก็ในได้เอาตั้งใกล้เขาว่าเขาใกล้คนเอาได้พอใกล้อึบขีนางเออปีว่าเฮ็ดหนังไก่เฮาได้ใกล้อย่าไปเฮ็ดหนังไก่อย่าไปนอนเจ้า นี่อย่าไปกินมงกินแมงนะ เฮ็ดหนังแมวอย่าเฮ็ดหนังแมวเด้อเฮ็ดหนังแมวอย่าเฮ็ดหนังแมวว่าจ้ำอินทรีสมาธิลองการลองไปเฮาเหมือนแมว ไปยอมยอมไปยำยำกว่าแจมแจมกว่าปักหน้าม้าตาผู้เต้าผู้เกะ เฮาเหมือนแมว เฮือนเฮาได้เอาแก็บเฮ็ดกลางก้อยไปก้อยยัก มันจอกอาเป็นนางยิง พอเอากลางเฮ็ดแก็บมันเรียกนางยิงอย่างคู่แหวนคลามันจากกะหือ นรกการสามปาใน มุนเจ้าเมียวนึงอ่ำดีไปก้อย คุณเมียวนึงอ่ำดีไปก้อย นางยิงอ่อนก็นึงอ่ำดีกะเดก้อย ในก็ต้องดีดี เมียวตัวนึงบ่สิเฮ็ดติ้งหนังตัวเมียวบ่ในอ่ำใจ อย่าไปเฮ็ดตัวเมียวก็อ่ำใจเมียวในเผอคือเฮินมาก็เผอหัวป้อมคบเผอ บ่สู่ซ้ำบังคือเฮ็ดหนังเมียวเออเผอคือเฮินมาก็ปันหัวเผอตักได้เฮาซ้ำพร้อม อันห้ามพร้อมในเจ้งไหนเออนางเออปีบ่า เมียวในมันมือกูก็ มันคบเผอเผอหัวเผอตั้งของนอนดิกๆว่าสู่ซ้ำบังก็เฮาเฮ็ดติ้งเมียวเออสู่ในกะหันเผอเฮินมานอนตักได้ที่ที่ห้ามพร้อมก่อนนะ ลองการลองไปได้คือเหมือนเมียวเออ อายุอาชาคือเหมือนแมวเออ นางเออปีว่า ก็กลับพอดีมือมือเป็นกูก็เจียงแมวสัมพร้อมก่อนนะ ตอน ตองว่าตองเยี่ยวกามหลีกามกวางกามชอนช่องหูกามมันเอดูเจอกันเนปนางนี่การเฮินการเยใจแสงเอโจกว่าอย่าเปไม่เจอข้าอย่าเปไม่เจอข้าเฮ็ดหนังสุนัขขาอย่าเยื่องสุนัขขาก็ขนังตอง เฮ็ดหนังไก่อยากเฮ็ดหนังไก่ก็ไหลลองเช็ดตาสูน้องยังปึงเลื่อมเยาเฮ็ดหนังแมวเฮ็ดหนังแมวตั้งเจอเนื้อคอเฮานางแก่นอึมเติมเลยมันว่ามันขยะโอ เน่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 สามีแข่งคองไปเสียงนี้ เมียวเมียยิงได้นางไข่หู สูสมาอยู่ด้วยเฮาเฮาสามีกวนผ่านให้กินและการเลี้ยงเลี้ยงควาย อันนั้น ก็สูสับการกวนใจต่างก็ปืนหาปืนช่องเงินบนก็นำคำบนก็ใหญ่ก็สูสับการแต่เหมือนเจ้านั้นเต็มเปลี่ยน เมียยิงได้กั้นตาลำหันเงินเผือกตาหรือหันคำเหลืองมันเปลี่ยนเปลืองนางเออหัวผ่านเออปี ผู้สูซ้ำผู้สูซ้ำเปลี่ยนเฮาอันเก้าสูซ้ำกับเก้าปืน ในก่อมลี นี่ยิ่งกำพองสำเร็จว่าเออพ่ออมปูอ่ะมีหมักมูน้ำมันนัวพ่อเอาโพพ่อมีจูมันเปียวบ่เห็นอะไรมันช่างต่อเฮือนเฮาในยุงกำเหลียว ยุงยุงกำเหลียวพี่ มันใช่ ก้อยกับว่าสุขในผู้แห่งต่างก็ก็ลัดปันเฮาดีๆเขาเนี่ยหมอป้อหมอเหียมปีว่า ว้า สัวนี่เออ น้ำหยัดหมักไม่มีบนไม้หินเมียสูกาดอกสุจีปันเนี่ยเขาปันจังเดียว เมียสูอูสูก่อนได้เธอเอาสูต่อเตาต่อตาย พี่ก่อนจำที่ไว้ปันเฮาเอาสูต่อเท่าต่อตาย พี่น้องตั้งหลายก่อนดัดปันชัวสูเอาเฮาต่อเท่าต่อตาย ก็เลยเกิดมานั่นแหละปันไอ้ได้ถึงต่อเท่าเออเอาไอ้ในต่อตายผ่อนใบก็ เอาอีในต่อเท่าเอาอีในต่อตายผ่อนได้ให้ปอ ในแต่ฮักกันเยแก้เยกำมันก็เลี้ยวฮักกันต่อสู้ต่อปานก็เลี้ยวผ่านต่อผ่านฮักกันเออนะเออจางให้ถือว่าเหมือนที่ฮักกันก็ว่าเหมือนที่ฮักสามปีเจ็ดปีมาสามพันเจ็ดวันวะว่ามันเหมือนเต็มดีเพราะในจึงสุดาเท่ากำเดียวละอันปีเด้ไม่จะฮักน้องก็เดี๋ยวควายอันสูเด้คนตาควายอยู่สู่ฮักตังเสียงเขาในเตะอ่ำจังว่านางเออฮักสู่ยาวป้าเปียปีจำหนังปีลาดข้าก็ต้องมาได้ยุ่งยำความยาว อันว่าเกี่ยวนะเฮือนายเยขุนเฮาแก่นก่อยห้ามในน้อมสุดตองสีปอกสีปอกสี